เบญจเพสด้วย
ก็ ครบ 25 ปีแล้วนะครับ แต่เห็นหลาย ๆ คนบอกว่าจริงอาจจะต้องนับเบญจเพสทั้งปีไหมผมอาจจะหมดแล้วก็ได้ในสิ้นปีนี้ใช่ไหมครับใช่ครับก็ภาวนาให้มันหมดนะครับ
จริงๆปีนี้มีความพิเศษยังไงบ้างคะ
ปีนี้เหรอครับจริงๆปีนี้เป็นปีที่แปลกกว่าปีก่อนๆเพราะว่าอาจจะด้วยสถานการณ์โควิดด้วยทั้งวิธีการทำงานของเราทั้งวิธีการที่เราจะได้เจอแฟนๆหรือว่าวิธีการจัดงานวันเกิดทุกๆอย่างก็เปลี่ยนไปตามสถานการณ์หมดเลยครับแต่ก็ถือว่าเป็นปีที่โอเคครับปีที่โอเคครับ
แต่คือได้เจอแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
ใช่ครับได้เจอครับได้เจอวันเกิดที่ผ่านมาก็เพิ่งจัดไปครับวันที่ 24 ตุลาคมก็จัดไปอาจจะไม่ตรงวันเกิดแต่ว่าเราก็ยังได้เจอกันอยู่เหมือนเดิมครับ
ย้อนถามเรื่องเบญจเพสหน่อยหนึ่งเรามีความกลัวหรือแบบเราเป็นคนเชื่อขนาดไหน
คือจริงๆผมเป็นคริสเตียนผมจะแบบว่ามีความเชื่อในแบบของตัวเองครับแต่ว่าอะช่วงหัวปีก็มีหลายๆอย่างเกิดขึ้นมากมายอะไรเงี้ยครับเราก็ไม่ได้เชื่อแต่ไม่ได้ลบหลู่ด้วยเราก็จะพยายามแบบทำแต่สิ่งดีๆคิดดีทำดีไว้อะไรเงี้ย
แต่ยังไม่ได้เจออะไรร้ายๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
คนทักมีเตือนไหม
ก็มีบ้างครับมีบ้างครับแล้วก็มีถามว่ามีคนเตือนไหมจริงๆก็มีด้วยครับใช่ครับเราก็พยายามเขาบอกว่าให้คิดดีทำดีพูดดีเข้าไว้ครับใช่ครับ
มีไปทำบุญอะไรบ้างไหมคริส
ก็จริงๆมีไปทำบุญครับผมมีทำบุญของผมเองนะครับกับคุณพ่อแล้วก็ทำบุญวันเกิดด้วยครับแล้วก็จริงๆผมก็มีวิธีการในแบบในที่ศาสนาของผมอะไรเงี้ยเข้าโบสถ์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
มีซื้อของขวัญอะไรให้ตัวเองไหมครับปีนี้25 ปีด้วย
ของขวัญให้ตัวเองเหรอครับจริงๆไม่มีเลยครับแต่ว่าจริงๆก็ คือด้วยความที่คุณพ่อคุณแม่ผมเกิดใกล้กันคุณแม่ผมก็เกิดเดือนตุลา24ตุลาเหมือนกันอะไรเงี้ยครับก็เลยเปลี่ยนเป็นซื้อของขวัญให้คุณแม่ก็โอเคครับเหมือนซื้อของขวัญให้ตัวเองเหมือนกันครับ
เป็นอะไรบอกได้ไหมคะ
จริงๆคุณแม่เนี่ยบอกผมว่า จริงๆคุณแม่บอกผมว่าโทรศัพท์ใกล้พังแล้ว
อ่า
ใช่แต่เขาบอกเขาอยากไปซื้อเอง
อืม
ก็รู้เลยแบบนี้หมายความว่าไงฮะอยากได้เงินสดฮะครับผมครับผมก็เลยโอนเงินสดให้ไปครับใช่ครับครับผม
ก็เลยให้เงินสดแม่ไปซื้อ เขาเรียกว่าเกินไหม
ก็คือให้ท่านไปเลือกเองถูกใจเอง
ใช่ใช่แต่จริงๆเราอยากเรา respect แบบนั้นมากกว่าเราอยากให้เขาแบบไปซื้อสิ่งที่ชอบสเปคที่เขาถูกใจหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยให้ไปครับเกินนิดๆหน่อยๆครับไม่เยอะครับ
เป็นไงคะ เห็นตัวเลขเข้าบัญชีแล้วคุณแม่เป็นไงบ้างคะ
อุ้ยตอนแรกเขาจะงอนผมอยู่แล้วใช่แต่พอปึ้งเดียวเท่านั้นแหละ
เรื่องเดียว
รักลูกมากเลยครับ <laughs> ครับ
หลายหลักหลายยังไงบ้าง
ครับ อ๋อไม่ครับธรรมดาธรรมดาครับใช่ครับไม่ได้มากมายอะไรครับใช่ครับ
แต่วันเกิดสำหรับคริสจริงๆพิเศษยังไงไหมคะในวันเกิดทุกปี
จริงๆผมจะบอกว่าผม ไม่ได้ให้ความสำคัญกับวันเกิดขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ผมอ่ะจะให้ความสำคัญตามคนที่ให้ความสำคัญกับเราอย่างเช่นแฟนๆอย่างเงี้ยครับคือเขาให้ความสำคัญกับวันเกิดคริสมากอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นคริสก็ต้อง expect ตามนั้นเลยครับใช่ครับ
แต่มันจะไม่มีของขวัญให้ตัวเองย้อนหลังอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
นี่ของขวัญให้ตัวเองเหรอครับผมไม่ได้แบบว่าชอบอะไรเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยนะครับอยากทำอะไรกับใครอะไรอย่างงี้มากกว่าครับ
อย่างแฟนคลับนี่มีอะไรพิเศษให้เราไหมฮะสำหรับปีนี้
โหเขามีให้ตลอดเลยครับใช่ทุกปีมีให้ตลอดปีนี้ก็ยังมีให้ตลอดนะครับอย่างน้อยก็ ป้ายต่างๆนะครับเป็นแสงสว่างนะครับผมดีเลยครับใช่ครับ
หรือเราตั้งใจจะเก็บของเงินซื้อของชิ้นใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยไป
เก็บของชิ้นใหญ่จริงๆก็ตอนนี้มีวางแผนไว้ครับว่าอยากสร้างบ้านให้คุณพ่อคุณแม่ครับใช่ครับแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวขอเก็บไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวขอดูวิธีการไปสักพักหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวจะมาบอกอีกทีนึงครับ
คือยังไม่ได้ไปดูที่ว่าตรงไหนอะไรยังไง
ยัง
จริงๆด
มีมาแล้วเล็งมาแล้ว
ูแล้วด้วยครับจริงๆก็ซื้อที่ไว้แล้วแต่ว่าเดี๋ยวขอวางแผนก่อนว่าเราจะสร้างมันยังไงดีเราจะใช้เงินกับมันเท่าไหร่ดีอะไรเงี้ยนะครับ
ก็คือแบบไม่ได้ซื้อเป็นบ้านเป็นหลังแต่คือแบบต้อง
ใช่ครับ ใช่ครับปลูกเอง
ปลูกใหม่
สร้าง
ครับใช่ครับอยากลองสร้างแบบปลูกเองดูแบบตามสไตล์ที่เราชอบเลยดูอะไรเงี้ยครับ
เลย อันนี้ตั้งงบประมาณไว้เท่าไหร่อะคะ
อันนี้ตั้งไว้เท่าไหร่คะ
แหมครับ
ต้องทำอีกกี่งาน
ก็รู้สึกว่าอาจจะยังต้องผ่อนอีกยาวๆนะครับยังไงก็รบกวนด้วยนะครับผม
ตอนนี้ก็คือมีที่เปล่าๆไว้แล้วเนาะ
<laughs> ครับผม ใช่ครับมีที่เปล่าๆไว้เรียบร้อยแล้วครับใช่ครับ
ใกล้บริเวณบ้านเดิมไหมฮะหรือว่า
ก่อนหน้า
ใกล้บริเวณบ้านเดิมเลยครับใช่ครับ
อ่ะถามถึงก่อนหน้าที่อาจจะมีแบบโพสต์ดราม่านิด
อ่ะค่ะ
อ๋อครับผม
นึงอะไรเงี้ยเรื่องความช่วยเหลืออะไรเงี้ยจริง
คือจริงๆต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเราไม่ได้ตั้งใจที่อยากจะทำให้เป็นเรื่องเป็นราวอะไรนะครับแต่คือผมอ่ะ เหมือนแบบชอบเอาตัวเองไปอยู่ในจุดที่เราจะได้ยินอะไรมาอะไรเงี้ยครับแล้วเรารู้สึกว่าโอเคเราไม่อยากได้ยินแล้วเราจะทำยังไงดีอะไรเงี้ยครับผมเลยแบบตอนนั้นก็ด้วยความที่เร็วด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยคิดว่าโอเคถ้าโพสต์ไปแล้วเขารู้เนี่ยต่อไปนี้เขาจะได้ระวังไม่ให้มาถึงหูผมง่ายขึ้นคือผมไม่รู้หรอกว่าเขาจะหยุดไหมหรืออะไรเงี้ยนะครับแต่
แปลว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวเราเลย
ก็อาจจะอย่างนั้นคือผมได้ยินมาผมก็ไม่รู้ว่ามันยังไงนะครับใช่ครับ
เป็นคำวิจารณ์
เป็นคือจริงๆแล้วต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเป็นความรู้สึกจากคนใกล้ตัวแล้วเราเองรู้สึกก็ตกใจนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับใช่ๆแต่จริงๆไม่ได้มีอะไรซีเรียสมากนะครับ
จริงๆจุดนั้นเราแบบนอยเสียใจหรือมันแบบ
ใช่ครับ จริงๆแอบเสียความรู้สึกนิดหน่อยครับเพราะว่าบางทีเราแบบตั้งใจช่วยใครหรือตั้งใจจะทำอะไรเนี่ยเราเต็มที่มากอะไรเงี้ยนะครับแต่ก็อาจจะด้วยการสื่อสารหรืออะไรหลายๆอย่างครับทำให้ไม่เข้าใจกันนิดหน่อยครับใช่ครับ
มันทำให้เรารู้สึกกับเขาเปลี่ยนไปเลยไหมคะกับคนคนนั้น
ไม่ถึงขั้นเปลี่ยนไปครับแต่ผมแค่อยากให้เขาระวังมากกว่านี้สักหน่อยครับใช่
เสียใจไหม
เรา
ครับ
โพสต์ออกไปอะไรอย่างเงี้ยมีคนถามเยอะไหมคะ
ก็ส่วนใหญ่เป็นเพื่อนๆครับใช่ครับเป็นเพื่อนๆครับ
แต่เขาไม่ได้มาถามใช่ไหมคนที่เราหมายถึง
จริงๆไม่มีเลยนะครับเพื่อนๆผมส่วนใหญ่จะไม่ถามอยู่แล้วว่าใครอะใครอะอะไรอย่างเงี้ยเขาจะแบบเป็นห่วงเพราะเขารู้ว่าผมแบบพอเวลาผมแบบขจัดความรู้สึกตัวเองออกไม่ได้อะไรเงี้ยบางทีผม
อืมนอย
อยาก นอยอะไรอย่างเงี้ยนะครับใช่ครับแต่ไม่
จริงๆเวลาเจอเรื่องแบบนี้เราจมกับอยู่กับมันนานไหมหรือว่าก็
แล้วแต่เลเวลของมันดีกว่าครับใช่ครับถ้าเลเวลมันรุนแรงมากๆแบบมัน hurt เรามากๆก็นานเลยครับใช่ครับแต่ถ้าบางเรื่องเราทำความเข้าใจกับมันได้ก็จะเร็วนิดนึงครับ
อย่างเคสนี้เหรอคะ
อะไรนะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันครับต้องเดาๆดูเหมือนกันนะครับแต่ผมว่าเขาน่าจะรู้แล้วล่ะครับ
อย่างเคสนี้เราก็ทิ้งกับมันไปได้หรือยังคะหรือ
ใช่ ได้ครับสบายมากเลยพอโพสต์ปุ๊บเรา let it go เลยครับเราสบายใจแล้วคือจริงๆเราไม่ได้ตั้งใจจะ force ใครนะครับแต่เราแค่รู้สึกว่าโอเคถ้าเกิดว่าคุณผ่านมาเห็นก็อยากให้ระวังในครั้งต่อๆไปเพราะเราไม่อยากได้ยินครับแค่นั้นเองครับอืมครับ
อืม
ก็ถือว่าเป็นการโพสต์ระบายความในใจของตัวเองด้วยอะไร
ใช่ใช่ใช่ครับระบายความอึดอัดหน่อยนะครับผมขอหน่อยนะครับ <laughs> ครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากครับ